สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว การผสมเกสรของต้นสละนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสละนะคะ ดูข้างหลังนะคะ วันนี้ก็เป็นดอกแรกนะคะ ชุดแรกเลยของเราในปีนี้นะคะ เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่เราได้ผลผลิตนะคะ ก็มาลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นดอกสละนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะคะปีนี้ เดี๋ยวเราจะมาผสมเกสร นะคะ เพื่อที่จะรอ ดูผลผลิต นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไปเยอะๆ จะได้ ฟุ้ง ก็จะใช้ภูกันนะคะในการจิ้มเอาเกสรแล้วก็โปรยๆลงไปที่ดอกมันนะคะ อันนี้ดอกมันก็จะบานเต็มที่พร้อมที่จะรับเกสรแล้วนะคะ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ อันนี้ก็ช่วงเวลาบ่ายโมง ดอกมันก็จะบานเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะ รับเกสรเข้าไป อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็กะว่า พอประมาณค่ะ พอให้มัน แล้วเราก็จะมารอดูอีกประมาณ เอ่อ แปดถึงเก้าเดือนนะคะ ว่ามันจะได้ผลผลิตยังไงนะคะ แล้วเราค่อยมาติดตามกันนะคะ